สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะค่ะก็มีใน ผู้สูงอายุท่านหนึ่งสอบถามผอ.น้อยมาทางใต้คอมเมนต์นะคะเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมรับฟัง ค่ะคุณลุงท่านบอกว่าอายุหกสิบสองปีแล้ว อายุหกสิบสองปีแล้วท่านไปลงทะเบียนผู้สูงอายุที่อบต.ไว้ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะท่านบอกว่าถึงณช่วงนี้เวลานี้การเงินผู้สูงอายุ ไม่เข้าบัญชีเลยสักงวด ค่ะก็วันนี้ผอ.น้อยจะมา ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของส่วนนี้นะคะ ค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปแล้ว ที่ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ถ้าตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งระเบียบดังกล่าว มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นคุณลุงอายุ หกสิบสอง ปีแล้วไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ค่ะเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นคุณลุงต้องได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก็คือจะได้รับตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะถ้านับถึงในช่วงนี้ค่ะก็สี่เดือนกับห้าเดือนของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันจะแนะนำนะคะค่ะก็ได้แนะนำคุณลุงไปว่าให้คุณลุงไปติดต่อที่อบต.ที่คุณลุงได้ลงทะเบียนขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุไว้พร้อมนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะคะไปติดต่อสอบถามกับพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ได้ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุของคุณลุงไว้ค่ะเจ้าหน้าที่เองก็จะได้เช็คในระบบได้ว่าด้วยสาเหตุอะไรเงินถึงไม่เข้าบัญชี ค่ะเงินถึงไม่เข้าบัญชีค่ะก็ไปสอบถามกับทางพนักงานเจ้าหน้าที่ของอบต.ในส่วนที่คุณลุงได้ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ เคสนี้เกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ ขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุไว้เช่นเดียวกันนะคะในเดือนแรกในเดือนแรกที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปรากฏว่า ท่านไม่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะในระบบจะขึ้นเลยว่าเลขที่บัญชีโดนปิดนะคะเลขที่บัญชีโอนเงินไม่ได้กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้เพราะว่าท่านเอาเลขที่บัญชีของธนาคารค่ะที่ปิดไปแล้วค่ะที่ปิดไปแล้วมาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงที่ตอนท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุอาจจะด้วยสาเหตุนี้หรืออาจจะด้วยสาเหตุอื่นๆนะคะแต่ที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ก็คือบัญชีโดนปิดกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จนะจ๊ะค่ะก็ต้องไปเปิดบัญชีใหม่แล้วเอาเลขที่บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวมาให้พนักงานเจ้าหน้าที่ค่ะท่านก็ได้รับตกเบิกนะคะตกเบิกในเดือนแรกที่ท่านได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยไปด้วยดีค่ะก็ฝากคุณลุงที่สอบถามมานะคะว่าท่านอายุหกสิบสองปีแล้ว ค่ะท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้นะคะค่ะก็ตามระเบียบใหม่นี้จะมีผลในเดือนถัดไปจะมีผลในเดือนถัดไปเลยไม่ต้องรอในปีงบประมาณถัดไปว่าท่านต้องได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุระเบียบใหม่นี้ดีที่สุดก็คือเอื้อประโยชน์ให้กับผู้สูงอายุที่อายุครบหกสิบปีแล้วยังไม่เคยขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุมาขึ้นในเดือนนี้เดือนหน้าท่านก็จะได้ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะไม่เหมือนกฎหมายเดิมถ้าเป็นกฎหมายเดิมไม่ต้องรอปีงบประมาณถัดไปต้องรอปีงบประมาณถัดไปค่ะก็คงจะชัดเจนเพราะฉะนั้นคุณลุงต้องไปสอบถามที่อบต.ที่คุณลุงได้ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนนะคะพนักงานเจ้าหน้าที่จะได้แนะนำให้คุณลุงทราบว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลค่ะท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ